ผมอยู่ที่ตึกอัษฎางค์ครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณเที่ยงคืนแล้ว เอ๊ะ ทำไมก่อนเที่ยงคืนมันไม่มีเคสมาเลยล่ะ เลยไม่ได้กินข้าวไว้ก่อนเพราะสบายเกิน ตอนนี้มองออกไปที่หน้าต่างท้องฟ้ามืดหมดแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วครับ
เที่ยงคืน15 นาที อัษฎางค์แห่งนี้ยังคงตื่น มีเคส admit มาตอนนี้ก็คงไม่ได้นอนทั้งคืน โอ้ตอนนี้ มีเคส cirrhosis อยู่ โอ้ตอนนี้อาเจียนเป็นเลือดอยู่ เป็น variceal ใช่ไหม BP ตอนนี้เท่าไรแล้วว่าได้อะไร จองเลือดเพื่อไว้ ไหมเธอ ลุงยังสบายดีไหม คือสิ่งที่คิดไว้เสมอ รีบ EGD เธอ ขอเบอร์พี่ fellow GI
รับไม่มาตอนตี 4อาการไม่คงที่สักเท่าไหร่ Type 2 DM CKD ตอนนี้ซึมลงและมีไข้ โอ้ตอนนี้กำลัง sepsis อยู่ โอ้ตอนนี้ BP ก็ร่วงอยู่ เป็น septic shock ใช่ไหม ได้ IV แล้วสักเท่าไร สอดไข่คืออะไร septic workup ไว้ไหมเธอ ลุงยังสบายดีไหม คือสิ่งที่คิดไว้เสมอ ถ้าหาสอดไม่เจอ ผมขอออเดอร์ที่นำ โอ้ ตอนนี้กำลัง sepsis อยู่ โอ้ตอนนี้ BP ก็ร่วงอยู่ เป็น septic shock ใช่ไหม ได้ IV แล้วสักเท่าไร นออีได้กี่ไหม ต้องใส่ลายไหม ละเธอ ลุงยังสบายดีไหม คือสิ่งที่คิดไว้เสมอ ถ้าหากลุงดูเบอร์ สงสัยต้องเจอใส่ tube ลุงยังสบายดีไหม ว่า CVP ได้เท่าไร ถ้าดูไม่ค่อยไหวยาย ICU ไหม ละเธอ ลุงยังสบายดีไหม คือสิ่งที่คิดไว้เสมอคำเผาลุงไม่เจอ ก็คงต้องขึ้น CPR สบายดีไหม โอ้เย่ สบายดีไหม คำเผาลุงไม่เจอ ก็คงต้องคุย NR
เราทำก่อนได้ทำก่อน แล้วขนาดเพราะกล้องมันสั่นภาพแบบไม่ได้ชัดมาก
ที่ตึกอัษฎางค์ครับ
ถ่ายเก็บไปด้วยช็อตนี้
เฮ้ย
เป็นเบื้องหลัง
เห็นฉาก
เอาลุงไม่เจอ ก็คงต้องขึ้น CPR
เลยนั่งกินข้าวไว้ก่อนก็สบายตัว มองไปที่หน้าต่าง
โอ้เย่
เริ่มเย็นๆแล้ว
อ่ะ อ่ะพี่กวางขึ้นมาเลย
อย่าเดินเร็ว กลัวล้ม เฮ้ยอย่าเดินเร็วกลัวล้ม
มีเคส admit มาตอนนี้ก็คง
อ่ะถ่ายละ
ICU โอ้ตอนนี้ มีเคสโซโลซีอยู่
เอาใหม่